สบายดีพี่น้อง ลืมลืมข้อหนึ่งอ่า ดอนวิก ลืมอย่างหนึ่งบ่ได้เว้าอ่าพี่น้อง ขอฝากนี่ไปหาพี่น้องทาง อ่า สหรัฐอเมริกาพี่น้อง ทั่ว ทุกเขต เอ่อเพราะว่ามันมีมารศาสนาพี่น้องเบิ่งก่อนว่ามีเสียงบ่ มันมีมารศาสนาที่มา อ่าเข้ามางัดแงะวัดทุกวัดในในสหรัฐอเมริกาพี่น้องเอ่อกับ ดอนวิกอยากขอ ฝากไปให้พี่น้องคนลาวทั่วสหรัฐอเมริกาอ่าทุกทุกวัดพี่น้องให้ระมัดระวังเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าพวกนอกศาสนานี่มันเข้ามาลุกลานแต่ละวัดพี่น้อง มันออกวัดนี่มันไปวัดนา มันไปเรื่อยๆพี่น้อง พวกนี้เป็นคน มินูอิส มันบ่ได้นับถือศาสนาพุทธพี่น้อง พวกนี้มันบ่ฮู้บาปฮู้บุญ บาปบุญคุณโทษมันบ่ฮู้มันเป็นคนนอกศาสนา อยากขอฮ้องให้พี่น้องคน ลาวอเมริกันสหรัฐนี่ ทุกๆวัดให้ระมัดระวังพี่น้องว่าเราจะเฮ็ดวิธีใดจะป้องกันพวกมารศาสนานี่เข้ามาลุกลานวัดแต่ละวัดนี่นะ ทั้งมอฟฟิสโบรทั้งเนสวิล ทางวัดกลางวัดใต้มันเข้าไปงัดไปแงะเบิดนี่พี่น้องอันนี้ อยากให้ทุกคนว่าจะเฮ็ดวิธีใดมีการประชุมกันก็สิดี ว่าจะป้องกันวิธีใด จะให้ คนยามทุกยามบอกพี่น้องเพราะว่าพวกนี้มันบ่แม่นคนลาวของนี่มันเป็นพวก คนมินุอิต พวกถือศาสนาอื่น มันบ่ฮู้บาปบุญคุณโทษนะ แล้วมันเข้ามาแต่ละวัดนี้บางเทื่อครูบาเพิ่นก็บ่ได้อยู่เนาะพระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกหน้าที่ของเพิ่นเนาะบางเทื่อเขาเจ้าก็ เพิ่นก็ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอยู่ตามแม่ออก หรือว่าพ่อออกที่ อ่าเชิญไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็บ่มีไผเฝ้าวัดนะ มันฉวยโอกาสที่ว่าเข้ามา งัดแต่ละวัดแต่ละวัดนี่มีความเสียหายหลายพี่น้อง ว่าจะแก้ไขวิธีใดนี่อ่าควรจะเว้ากันได้แล้วล่ะเพราะว่ามันมันโพดเกินไปแล้ว พวกมินิวิตนี่พวก ผีมารซาตานพวกนี้มันบ่ฮู้บาปบุญคุณโทษเด้พี่น้องเอ้ยพวกฆ่าคนบ่มีผิดนี่พวกนี้นะ ฆ่าคนแล้วไปขึ้นสวรรค์ว่าซั่นบ่มีประเทศใดดอก บ่มีมนุษย์ใดดอกว่าสิไปขึ้นสวรรค์นะคันทำลายมนุษย์ด้วยกันนะ แต่ว่าพวกนี้พวกมินิวิตนี่ คนพวกนี้ มันเป็นคนที่ บ่ฮู้บาปบุญคุณโทษมันเข้ามาวัดได้เพราะว่าคันเฮาอยู่หันมันก็ว่ามันเข้ามา อ่ามากราบพระ เออมาขอพร แล้วมันก็ไปถ้าว่าบ่มีคนอยู่มันก็งัดแงะเอออันนี้อยากให้ทุกคน ประชาชนของสหรัฐอเมริกาคือว่าประชาชนลาวในสหรัฐอเมริกา ให้มีระวังตัวเด้อพี่น้องเด้อแต่ละวัดแต่ละวัดควรจะควรจะปรึกษาหารือกันว่าจะเฮ็ดวิธีใดจะแก้ไขปัญหาตัวนี้ได้ มันไปทั่วรัฐทั่วสหรัฐอเมริกาเลยพวกมารศาสนาพวกนอกศาสนานี่นะพี่น้องอันนี้ก็เป็นห่วงเด้อพี่น้องเด้อ วัดลาวเฮาแต่ละบ่อนทั้งวัดไทยพร้อมวัดเขมรพร้อม วัดใดก็ตามถ้าว่าเป็นวัดศาสนาพุทธมันจะเข้าไปทำลายเบิดพี่น้องเอ้ย มันบ่ย่านบาปมันจึงเฮ็ดได้ พวกนี้นี่มันตายมันก็เป็นตกอเวจีเอออันนี้เฮาเชื่อมาแนวนั้นเฮาจึงพากันเฮ็ดความดี แต่พวกนี้มันบ่ฮู้ศาสนาพุทธได้พี่น้องเอ้ยมันจึงเป็นคน เป็นมาร เป็นคนบ่ดีหางัดวัดนี่มันก็บ่เคยมีดอกพี่น้องในประวัติแต่ว่า ในช่วงหลังๆนี่มันมีคนมินูอิสพวก เข้ามาใน สหรัฐอเมริกานี่ พวก พวกแขกขาว มันก็ทำแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อก็ทิศแล้วนี่หรือทิศนี้แหละอยู่เทนเนสซีก็เป็นคือกัน เราอยากให้แก้ไขกันแนวใดก็คือจะได้ พวกท่านก็คือจะได้โอ้ลมกันเออกรรมการวัดหรือว่าประธานวัดเพิ่นสิเฮ็ดแนวใด อืมเพิ่นสิมีการ อ่าป้องกันแนวใด อ่าควรจะคิดได้แหละมันเฮ็ดมานี่นานแล้วบ่จับได้จักเทื่อ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดอ่ามันเห็นเงิน ที่พระเฮ็ดทำบุญทำทานเอาไว้วัดละไว้เดี๋ยวบ่หรือว่ามันไปลักมันได้มันไปเอามัน มีความสิ้นเคยแนวนี้บ่ ก็ให้ระวัดมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าโอ้เห็นมาแล้วก็น่าเศร้าใจ ศาสนาแต่วัดแต่ละวัดคนลาวเขาก็มีศูนย์รวมใจเนาะอยู่ที่นั่น แต่เมื่อมาเห็นคนนอกศาสนาเขาเฮ็ดแนวนี้ พวกเขาก็บ่ดีใจพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพวกเขาฮู้บาปบุญคุณโทษพวกเขาโชคดีที่อยู่ใต้ ศาสนาพุทธ มีศาสดาเป็นผู้สอนเขาให้ฮู้ผิดถูกชั่วดี คันเฮ็ดดี ก็ไปสวรรค์นิพพานคันเฮ็ดชั่วก็ตกนรกอเวจีดังนั้นคนลาวเขาจึงจะพยายามแต่ทำแต่ความดีๆ เอ่ออันนี้นี่เฮาโชคดีที่มาอยู่มีศาสนา พุทธเป็นศาสนาประจำจิตใจของพวกเขา บอกว่าศาสตร์ใดถือศาสนาพุทธก็ เป็นคนดีฮะล่ะ แต่ว่ามารฝูงนี้ที่ล่ะพี่น้องเลย มันเข้ามาแล้วมันงัดแงะมันทำลายทุกอย่าง แบบบ่แม่นมนุษย์เลยนะพี่น้องบ่มีจิตสำนึกเป็นมนุษย์มันมาเป็นแก๊งพุ่นนะพี่น้อง บางเทื่อดอนวิกก็เห็นมันเข้ามาครับมันก็มาเลาะ มันก็บ่เฮ็ดหยังตอนเอาอยู่นะอืมมันก็ว่ามันมา กราบมาไหว้พระเออมาให้ พระให้พรมัน เพราะว่าในวัดนี่มันบ่มีไผมีอาวุธเด้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นหม่องสาธารณะมันเป็นทุกคนเข้าได้เฮาสิไปจับคน เอ่อคือจังอยู่ในบ้านในเฮือนเฮานี่บักได้เข้ามาหน้าบ้านนี่ปืนยิงหัวมันทิ่มแล้วก็บ่ได้ผิดกฎหมายเด้พี่น้องเพิ่นให้สิทธิ์เต็มที่ปกป้อง อ่า สิทธิส่วนบุคคลส่วนตัวเฮาอยู่บ้านเฮามีสิทธิ์ปกป้องได้เต็มที่แต่อยู่ในวัดนี่เฮาเสียดอย่างมันก็ มันก็ผิด เพราะว่ามันเป็นอ่าม่อง อ่าของส่วนรวมทุกคนสามารถเข้าไปได้หั่นนะ ดังนั้นมันจึงฉวยโอกาสตรงนี้เข้าไปปุ้นวัดปุ้นวาหั่นนะ มันมันก็ลำบากมันต้องได้บึง อย่างใกล้ชิดแล้วก็บึงว่ามันสังเกตการบึงว่ามันมาวิธีใดถ้าเฮาฮู้ทันมันก็หนีรถพวกนี้มันบ่อยู่เด็ดขาด ดังนั้นหั่น ให้ระวังเด้อพี่น้องเด้อวัดวาอารามทุกทุกบ่อน เออขอฝากไว้นำกรรมการวัดทุก ทุกวัดทั่วสหรัฐอเมริกา ว่าพวกท่านจะปกป้องวิธีใด จะเฮ็ดแนวใดที่ให้จะศาสนาของพวกเฮาอยู่รอดเออเพื่อว่าให้เจริญไป เพราะว่าเฮาคนลาวเฮามาถึงว่าจะออกนอกประเทศมา ได้สี่สิบแปดปีพวกเฮาก็ยังรักษาอ่า ความเป็นลาวของพวกเฮาไว้สิ่งที่เฮาเอามาได้ก็คือ ศาสนาประจำชาติหรือว่าศาสนาประจำใจพวกเฮานี่เอ่อความ อ่าเข้ามา อ่าเป็นศูนย์รวมใจ ของคนลาวเฮาก็คือใส่วัด แต่บางส่วน พวกที่บอกหวังดีมันก็ใส่ศาสนาเป็นเครื่องมือก็มีก็บ่เป็นอย่างพี่น้อง บาปบุญคุณโทษเฮาตัดสินบ่ได้มีแต่เทวดาฟ้าดินหรือว่านรกและสวรรค์ เพิ่นเป็นผู้ให้ ผู้ใดเฮ็ดดี ได้ดีผู้ใดเฮ็ดชั่วได้ชั่ว เอ่อผู้ใด กระทำชั่วก็ได้ไปตกนรกอเวจี แต่พวกเขาควรจะหลีกเลี่ยงเนาะเพราะว่าศาสนาคือที่พึ่งทางใจพี่น้องเว้ย คนเฮาเฮ็ดดีเฮ็ดชั่ว ถ้าว่าบ่มีศาสนาและบ่นับถืออย่างทั้งหมดบ่นับถือ ว่ามีสวรรค์มีนรกบ่มีศาสนาศาสตร์ในมันสร้างแต่ความบ่ดีสร้างแต่ความชั่ว คันว่าเฮาฮู้ว่าศาสนามีสวรรค์มีนรกมีบาปบุญคุณโทษมีเฮาจะสร้างได้แต่ความดีเพราะว่าเฮาย้านในสิ่งที่ ตกนรกอเวจี ถ้าว่าเฮาเฮ็ดดีชาตินี้ เฮาก็อยู่ในสังคมดีบ่ได้เป็นคนที่ผิดกฎหมาย บ่ได้ทำลายซึ่งกันและกัน อันนี้ก็คือศาสนาพุทธเพิ่นสอนเฮามาศาสดาเฮาสอนเฮามาเออว่าเฮาควรสร้างแต่ความดี แต่ว่ามันมีคนมาทำลายแบบนี้พวกเฮาก็บ่ดีใจพี่น้องเอ้ยเฮาคนลาวเฮาบ่ดีใจ เเพราะว่า ศาสนาเฮาก็อยากให้มันอยู่ คู่พวกเฮาไปเส้นลูกเส้นหลานและต่อๆไปเพื่อให้จะมีคนดี อ่าเป็นมีคนมีจิตใจศีลธรรมนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นสอนให้ดีได้ศาสนานะเพิ่นบ่ได้สอนให้ชั่ว ดังนั้น จึงขอฝากไว้ทุกทุกวัดในสหรัฐอเมริกาเด้อพี่น้องเด้อก็ให้ฮักรักษาเขตไผเขตมันรักษาวัดไผวัดมัน ว่าจะอยู่รอดวิธีใดเพื่อว่าพวกมินูอิตพวกพวกหนวดนี่นะหนวดมันหลายๆก็พี่น้อง เออพวกพาปกหน้านี่ พวกนี้แหละตัวอันตรายต่อ ศาสนาพุทธนี่คันว่า มันอยู่กันด้วยสันติวิธีมันบ่ทำลายซึ่งกันและกันนี่มันสิเป็นอย่างเขาก็นับถือมันเนาะแต่ว่ามันเฮ็ดแบบนี้เขาก็บ่อยากนับถือมันปานใด เพราะว่ามันเป็นคนกลุ่มคนบ่ดี หาปุ้นวัดปุ้นวานี่ก็แม่นพวกเปรตแล้วพี่น้องยังบ่นตายเป็นเปรตแล้ว ดอนวิกนี่มีอย่างน้อยหนึ่งเงินน้อยหนึ่งบ่มีอย่างก็ยานะของวัดของวานี่จะบ่ปรารถนาเอามานี่จะเป็น ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานคันกินแล้วก็กินอยู่หั่นแล้วก็แล้วเออบ่ได้ว่าจะเอาอย่างมาบ้าน เออย่านย่านบาปพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพ่อแม่เขาสอนมาแนวนั้นเด้ ให้เป็นคนดี ให้มีศีลธรรมให้มีจิตสำนึกที่ดี เออเฮาบ่ฮู้ว่าชาติหน้าชาติในเฮาจะตกใส่ตกนรกอเวจีบ่ได้ว่าสิไปสวรรค์อันนั้นมันเรื่องของ การกระทำของพวกเขาเออ ดังนั้นหันเป็นห่วงพี่น้องเอ้ยเป็นห่วงทุกทุกคนฮะล่ะอันตรายหลาย พวกมินูอิตนี่พวกนอกศาสนานี่คือจังสหรัฐอเมริกาเพิ่นก็ถือศาสนา คริสเตียนอ่า แคทอลิกล้วนแล้วเพิ่นก็มีจิตใจสำนึกอ่า เป็นคนดีอ่าคนใดมีศาสนาเป็นคนดีพี่น้อง แต่บาง ส่วนในโลกนี่มันสอนแนวบ่ดีมันไปเอาไบเบิลมาแต่ทางไหนบุมันสอนฆ่ากันทำลายกัน อืม คัน ฆ่ามนุษย์ด้วยกันได้ไปเป็นอยู่เมืองสวรรค์มีเมียตั้งเจ็ดคนพุ่นมันบ่เคยมีดอกพี่น้องเอ้ยคันฆ่าก็คือว่าบาปบุญคุณโทษ เออทำลายมนุษย์ ก็บาปแล้วแม้แต่คิดความชั่วก็บาปแล้วทางศาสนาพุทธเฮานะเออดังนั้นเพิ่นจึงสอนให้เฮา อ่าให้ ฮู้จัก สมาธิพยายาม อ่าคุมครอบคุมอันแนวคิดจิตใจของเฮาให้ดี อ่าเพื่อมันจะบ่ไปลุกลานคนอื่นนะนะ ดังนั้น เราต้องรักษาร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อ ในสังคมโลกนี้เขาก็อยากให้มันเท่าเทียมกันนั่นแหละอยากให้มันมีสิทธิ์เท่ากัน คือประเทศลาวเรามีเผด็จการคอมมิวนิสต์ปกครองเอารัดเอาเปรียบเขาก็อยากให้คนลาวเรามีสิทธิ์เท่าเทียมกันคือจังชาติอื่นเขา อันนี้ มันควรจะเป็น โลกเราควรจะมีสันติภาพ มีเสรีภาพอยู่ด้วยกัน อย่างสันติวิธี บ่แม่นจะจ้องจะทำลายแต่กันนี่มันบ่ได้พี่น้องเว้ย ล้วนแล้วแต่ มันมีมาร เมื่อมันมี คนบุญแล้วมันก็ต้องมีคนบาปมันคู่กันไป ดังนั้นพี่น้องถ้าว่าเฮาใจบุญจิตศีลธรรม เฮาตายไปเฮาก็ยังมีโอกาสรอด ดังนั้นบ่ต้องเฮ็ดความชั่วเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดความดี มีจิตใจศีลธรรมเป็นมนุษย์ ฮู้ผิดถูกชั่วดีดีก็ว่าดีชั่วก็ว่าชั่วเฮาจะใจแยกออก การเป็นคนของพวกเฮามันจะบ่ด้อยค่าพี่น้องเป็นมนุษย์เกิดมาประเสริฐอีหลี เป็นเทวดาเขาก็ยังอยากตายมาเป็นมนุษย์เนี่ยพี่น้องเพื่อจะได้สร้างบุญญาบารมีเพื่อจะได้หลุดพ้น ไปนิพพานได้ ก็ อันนี้คือคำสอนของศาสดาพี่น้องเอ้ยเฮาโชคดีที่เกิดมาเป็น คนและคนลาว มีศาสนาพุทธพบกันใหม่โชคดีพี่น้องให้ระมัดระวังพี่น้องเอ้ย วัดใดก็จะรักษา ภัยรักษามัน ว่าเราจะอยู่รอดวิธีใดเพราะมันมารศาสนามันโบยานผิดบาปชั่วดีแล้วตัวนี้นะ มันลำบาก ดังนั้นเราจึงเป็นคนเราก็ต้องได้ มีจิตใจย่านบาปบุญคุณโทษพี่น้องเออขันขายซาดโกงแผ่นดินมันบาปเราก็บ่ต้องเฮ็ด คันทำร้ายคนอื่น มีจิตใจที่ บทสะอาดเราก็ย่านบาป ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องมี จิตสำนึกนั่นแหละพี่น้องในสิ่งที่ดี ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเพิ่นว่านะ เออถ้าว่าเรามีจิตใจศีลธรรม เรามีคุณธรรม ปกครองประเทศมันก็มีความเป็นธรรมพี่น้อง คันว่าเฮาบ่มีอย่างเลยเฮาบ่เชื่ออย่างเลยเป็นคนดิบเออบ่มีศาสนาบ่เชื่ออย่างเลย อ่าเฮ็ดหยังก็ลำบาก ไปปกครองประเทศก็โกงชาติขายแผ่นดินกินคือเฮาเห็นนี่ล่ะ คันเฮามีความชั่วอ่าความเชื่อ ว่าบาปบุญคุณโทษมันมีจริง คนเฮาจะเลือกเอาแต่แนว แนวดีพี่น้องเอ้ย ดังนั้นดอนวิกมาสู้ทุกวันนี้ก็สู้ เพื่อความยุติธรรมนั่นล่ะมาเว้าอยู่นี่ก็ย้อนความ ยุติธรรม บ่มีความยุติธรรมในผืนแผ่นดินลาว และอยากให้ทุกคน รักษาส่วนนี้ไว้พี่น้องเอ้ยอย่าได้คิด อย่าได้คิด โกงอย่าได้คิดเอารัดเอาเปรียบอย่าได้คิด สิ่งดีสิ่งเด่นแย่งกัน เออทำลายซึ่งกันและกัน บ่เจริญพี่น้องบ่เจริญ คันพวกเรามีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นมกเห็นใจอยู่ด้วยกันด้วยสันติวิธี อย่างพี่อย่างน้องด้วยความฮักความแพง อยู่ใส่ก็มีความสุขพี่น้องเอ้ยอยู่ประเทศลาวก็มีความสุข แต่ว่าคันคนบ่ฮู้บุญบาป บ่ฮู้ผิดถูกชั่วดีนี่ไปมีอำนาจนี่แห้งยุ่งใหญ่คือประเทศลาวเฮาล่ะ บ่ฮู้จักบุญบาปบ่ย่านบาปย่านบุญเอ่อเกิดมาแล้วมีแต่อยากกินอย่างเดียวมีแต่อยากได้อย่างเดียวจังซี่ อืมระบบเกรงกลัวต่อบาปกรรมจังซี่บ่ย่านบาปย่านบุญ มันก็สนุกเอาสนุกโกงสนุกกินมันมันเป็นแนวนั้นพี่น้อง ดังนั้นเพิ่นจึงให้เชื่อคำสอนของพระพุทธองค์เอ่อให้มีจิตใจมีคุณธรรมเอ่อบ่ให้ให้มีอคติกับสิ่งที่บ่ดีหั้นนะอืมอันเพิ่นก็สอนให้ทุกอย่างแล้วคันเฮาเข้าไปอ่าฟังของเพิ่นเพิ่นก็เว้าแต่แนวดีๆให้พวกเฮาเออบ่ให้โลภบ่ให้หลงบ่ให้โกรธทุกสิ่งทุกอย่างเกิดแก่เก็บตายเท่ากันเป็นมนุษย์ตั้งอยู่ก็ดับไปมันของธรรมดาพี่น้องเคยล่อเราเคยเจ้าสู้นี่มันก็หัวก็งอกล้านไปอีกเห็นบ่อันนี้มันเป็นสัจจะของเอ่อธรรมศาสตร์มันมันมันเป็นแนวนั้นศาสนาพุทธเพิ่นก็สอนด้วยความธรรมศาสตร์นั่นล่ะธรรมะก็คือธรรมศาสตร์นั่นล่ะเอาความจริงนั่นล่ะสิ่งเพิ่นมาสอนนั่นน่ะบ่มีความที่จะผิดพลาดเพราะมันเป็นความจริงดังนั้นเราต้องการคนดีปกครองประเทศก็อยากให้มีคนมีคุณมีมีศีลธรรมปกครองประเทศให้ฮักคันว่าฮักประเทศก็หวังให้ประเทศเจริญบ่แม่นฮักประเทศน้ำลายไหลเออโกงกินอย่างเดียวบ่ย่านบาปบุญคุณโทษอันนี้ก็คนที่บ่เชื่อศาสนาบ่เชื่อบาปบุญบ่เชื่ออันอันอันบ่เชื่ออ่ามีชาติหน้ามีจริงนรกมีจริงพวกนี้มันจะเฮ็ดได้ทั้งนั้นดังนั้นเฮาควรจะรักษาเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่ระมัดระวังดอนวิกเห็นนี่ก็ทนบ่ได้คือกันอยากให้มันมาบ้านดอนวิกอยู่แต่ว่ามันบ่มาดอกมันฮู้ว่าอยู่วัดมันเป็นบ่อนส่วนรวมมันไปได้มันบ่เห็นคนอยู่ในหั้นมันก็เข้างัดเอาเท่านั้นเออมันเป็นการง่ายแต่ในสหรัฐอเมริกาเพิ่นให้สิทธิ์เท่าเทียมกันพี่น้องรักษาได้แต่อยู่ในวัดนี้มันลำบากย้อนว่ามันเป็นม่องสาธาคนใดเข้าไปก็ได้เฮาสิไปโทรตำรวจมาจับมันก็หาเรื่องมันก็ว่าเฮาหาเรื่องดังนั้นล่ะพี่น้องมันจึงเป็นการง่ายมันจึงให้วัดวาศาสนาเฮานี่เป็นเป้าหมายของพวกมันเพราะมันเข้าไปได้ง่ายงัดได้ง่ายปุ้นได้ง่ายมันเข้าไปได้แต่สำหรับส่วนบุคคลในบ้านเฮือนนี้พี่น้องมีสิทธิ์ได้เต็มที่พี่น้องคนใดมันเข้ามาเฮาบ่ฮู้นี่เฮาเอามันได้เอาพบกันใหม่โชคดีพี่น้อง